บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเอานะ
อืม นำไหนครับเดี๋ยวพอขนาด อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สุขคนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่อง
สาวปลาพากินครับ
<laughs> ช่องสาวปลาพากินจ้าพี่น้องจ๋า
อืม
มื้อนี้สาวปลากับบ่าวนัดสิพามากิน กุ้งดองจ้ะพี่น้อง มา
อ๋อคือบอกหัวออกเจ้า
มาอยากยังน้ำหัวน้ำหางเนี่ย
อ๋อ เจ้า
มาพร้อมกับ ผักคะน้า
โอ้ ขนาด
เอ้าคำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ๋ามา
กินเคียง
แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเอานะ
อืมนำไหนครับ เดี๋ยวพอขนาด
อืม อืม
เรารถออกรถ ไปซื้ออีก
ก็
อืม
ของบ่ห้องเหรอ
อืม
กุ้งหวาน ขนาดต้นมันใหญ่อะพี่น้อง
อืม อืม อืม
ที่สุดอ่ะ แจ่มมันตึง
อืม อืม
ขนาดแซ่บ
อืม
พี่น้อง
อืม
ไปลองเด้อจ้ะ สาวปานนะเห็นแต่เพิ่นกิน กับกุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ้ะมื้อนี้เอามากินกับกุ้งดองปาด
อืม
เข้ากัน
ถ้าเห็นตอนหาทุ่มหกทุ่มก็ทำใจเอ่ะ อืม มึงกับหากนี่เลย อืม
หักเพิ่นมา
อืม
เอ้าเบอร์จริงๆ
อืม
ปาด
อืม
ไปไปกินบุฟเฟ่ต์มันเถอะ
อืม
สวัสดีบุฟเฟ่ต์ถึกปรับมา พักยาวๆ
อืม
โทษน้ำดองแซ่บ เออสนใจน้ำดอง บอกเค็ม น้ำดองเพิ่นเข้มข้นเข้มข้นจ้ะพี่น้อง สาวปลามาผสมน้ำครึ่งหนึ่ง อืม
อืม
พักกันนี้ได้บริกินกับกุ้ง
อืม
มันเหลือแต่โต
อืม
เหลือบ่เต็ง บ่เหลือ
ไปเอารถออก ไปซื้ออีก
แล้วก็
แซ่บครับ
ฮะ ตามมาใส่ค่ะ
อืม
ไปซื้อตลาดเช้าเลย ตอนนี้จะถูก
ห้าทุ่มครึ่ง
รอบเดือกเลยพี่น้อง
ก็ไปนอนถ่ายอยู่หน้าตลาดล่ะ
อืมเขากำลังเปิด เที่ยงคืน
อืม
อืม เอา เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดสนใจน้ำดอง กด ตะกร้าได้เลยจ้ามื้อนี้สาวปลากับบ่าวนัดกะ
บ่นะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า สวัสดีจ้า